เอาเลยครับในรอบแรกฮะเรามีผสานโทเดี๋ยวเราเล่นผสานนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ไปคู่กับไทนี่ รอบแรกนี่เองฮะเราเจอกับเลเซอร์สองตัวฮะแล้วก็มีแม็กดัตฮะไทนี่นี่เข้าไปแทงก่อนเลยนะฮะแล้วก็โดนลุมเละเลยแบบนี้ damage ก็ต้องหวังพึ่งแบทไรเดอร์ฮะซึ่งก็น่าจะมีน้อยหน่อยต้องใช้เวลาในการเก็บนะฮะตอนนี้ก็เก็บเลเซอร์ของเขาไปได้หนึ่งแล้วฮะต่อกันที่แม็กนัทครับเดินเข้ามาแล้วฮะไทนี่ของเราตายไปแล้วครับและก็เหลือตัวสุดท้ายฮะเป็นเลเซอร์ฮะชนะไป item ไม่สวยเลยฮะ Ogre Cap เราไม่ใช้นะฮะโอ้โหเสื้อก็ไม่มาถุงมือก็ไม่มีฮะอ่า <laughs> เอาอะไรเดียวเนี่ยเอานี่แล้วกันฮะน่าจะมีประโยชน์หน่อยผ้าคลุมต้านเวท ที่เลือกอันนี้มาฮะก็น่าจะมีประโยชน์หน่อยให้ตัวที่แบบว่ากึ่งแท้งอ่ะโดน damage จากเวทน้อยลงและรอบที่สองดูเหมือนว่า Warlock นี่จะขึ้นสองดาวนะฮะแล้วก็ Nyx Assassin และรอบนี้เราก็เจอกับ Bloodseeker ฮะมีผสานอัศวินขั้นหนึ่งนั่นก็แปลว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะมีหมวก Ogre Cap นะฮะและแน่นอนครับมันน่าจะอยู่ที่ Chaos Knight Bloodseeker นี่มาตี Batrider ฮะแล้วก็ไปตีไทนี่ฮะตายไปก่อนแล้วฮะไทนี่แล้วก็มาเก็บ Batrider ต่อครับเรียบร้อยฮะ Chaos Knight เขาตาย Bloodseeker ตัวใหญ่ขึ้นมารอบนี้แพ้ไปฮะ โอเคฮะ Omni Knight มาอีกแล้วฮะดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นอัศวินอีกแล้ว <laughs> หลังๆนี่มีคนบอกว่านะพี่เล่นอัศวินเยอะจังเลยนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้อยากเล่นทีมซ้ำๆเท่าไหร่ฮะแต่บางทีบอกว่าเราเลือกไม่ได้ไงตัวมาแบบนี้ก็จำใจเล่นไปแบบนี้ฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวดึงมาเผื่อว่าไปนักรบนะฮะแต่ไม่ได้ดึงสลาด้าและก็ดูสิฮะตัวมาแบบนี้ฮะคุณจะเล่นอะไรครับมันก็ต้องไปโทใช่ไหมฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูกันก่อนฮะรอบนี้เราเจอกับไร้หัวใจมี Summoner Venom เขาสองดาวแล้วนะฮะก็จะเจ็บๆหน่อยก็อัศวินก็ไม่ทำงานด้วยนะฮะเนื่องจากว่า Batrider เนี่ยโดนลากไปแล้วก็เรียบร้อยฮะแพ้ไป อ่ะต้องเคลียร์นักรบแล้วล่ะมันก็ต้องไปทางนี้แล้วล่ะเน้นๆไปสองดาวก่อนนะฮะแล้วก็เอ่อ Warlock ขายไป นั่นแหละครับเล่นอะไรแหละครับมันก็ต้องอัศวินใช่ไหมครับ <laughs> นั่นไงครับอับบดอนมาแล้วฮะเออเออเออให้มันได้อย่างนี้สิฮะตัวมาแบบนี้ฮะจะเล่นอะไรได้นอกจากอัศวินถูกไหมฮะอ่ะผมขาย Shadow Demon ทิ้งไปนะเนื่องจากว่าเราไม่อยากเสียสิทธิ์ในการสุ่มฟรีเวลาเริ่มรอบต่อไปนะฮะ Shadow Demon นี่ไม่แน่ใจว่าจะเล่นหรือเปล่าถ้าไปอัศวินมันจะมีหรือไม่มีก็ได้ถูกไหมครับและรอบนี้เราก็เจอกับดูอิดป่าเถื่อนฮะตอนนี้ก็ยังไม่มี damage เหมือนเดิมฮะ Batrider ก็ยังเพิ่งหนึ่งดาวแต่ฝั่งเขาเนี่ยสองดาวสองตัวแล้วนะฮะขึ้นจากภาษาดูอิดหนึ่งตัวแล้วก็สองดาวด้วยตัวเองหนึ่งตัว Omni Knight ที่ตายไปแล้วครับแล้วก็ฆ่ามิสเตอร์แบ็คของเขาได้ตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งจะได้หรือเปล่าฮะ Nature's Prophet น่าจะได้มานะครับเรียบร้อยฮะแล้วก็แพ้ไปอยู่ดีลูกๆนี่บานเบอร์เลยแม็กนัทก็สองดาว มันมาแต่ Stone Hall ฮะ Stone Hall นี่ก็คือแบบฆ่าใครยังไม่ได้เลย ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่านฮะไม่มีอะไรน่าเล่นเลยนอกจากเม็ดเลือดเนี่ยแหละฮะ กำยำกันไหมเล่ากำยำไม่เล่าไม่ หมดแล้วล่ะอัศวินหมดแล้วล่ะ รอบนี้เราเจอกับบัตซิเกอร์ฮะมีภาษานักรบขั้นหนึ่งแล้วก็ลงมาสี่ตัวฮะน่าจะมีหมวกก็แคปฮะทัดสองดาวแบบนี้ทัดนี่น่าจะใส่หมวกนะฮะแล้วก็ซาลาด้าก็เอามาลดเกาะภาษาอัศวินของเรานี่น่าจะช่วยอะไรได้ไม่เยอะเลยบัตซิเกอร์ตายไปแล้วฮะตอนนี้ทัสก็โตขึ้นมาฮะอะไรก็หยุดทัสไม่ได้แล้วฮะแพ้ไป เวทเวทกันไหมเล่าโอ้โหวันนี้พี่จะออกมาทุกภาษาแบบนี้ไม่ได้นะฮะอ่ะมาแบทไรเดอร์หนึ่งตัวครับแล้วก็ลีเจียนฮะผมว่าผมจะไม่เล่นเพราะว่าไม่ได้เล่นตั้งแต่แรกเราไม่ได้เล่นเก็บ stack เลยก็ไม่เล่นมาแล้วแล้วกันนะฮะ รอบนี้เราเจอกับกำยำมังกรฮะก็สี่ตัวแน่นอนครับเรียบร้อยไม่น่าจะสู้ไหวฮะไม่มีอะไรไปสู้ครับสองดาวเขาสองตัวสแนปไฟก็สองดาวแล้วด้วยพ่นไฟมาทีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มแบบนี้จบแน่ๆฮะ จี จี ลีเจนจ้ะวันนี้ไม่เล่นนะจ๊ะมาบ่อยเหลือเกินจ้ะ โอ้มาสักทีครับแบทไรเดอร์สองดาว มาดูกันครับว่าแบทไรเดอร์สองดาวนี้จะแบกทีมได้หรือไม่ฮะรอบนี้เจอกับนักรบครับสองดาวสองตัวโอมนีไนท์เข้าไปแทงฮะแล้วก็แบทไรเดอร์ยิงก็ไม่ฟรีเท่าไหร่ฮะโดนทัดตีแล้วดูดูแล้วก็น่าจะเก็บชัยชนะยากอยู่นะฮะต้องรอลงในตัวต่อไปแต่ตอนนี้ฮะมีภาษา healer อยู่นะครับก็ทำให้เวลา heal เนี่ยก็จะได้ damage แรงขึ้นด้วยแล้วก็ได้รับผล heal แรงขึ้นด้วยทำให้เก็บ Tiny ของเขาไปได้ตัวหนึ่งครับแบทไรเดอร์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสนามอยู่ฮะใกล้จะตายแล้วเหมือนกันแต่ก็พยายามทำ debuff ฮะแล้วก็ได้รับผล heal ขึ้นมาเหลือแค่ทัสตัวสุดท้ายฮะรอบนี้ชนะไปครับ รอบที่แปดครับเราจะเอาตัว Knight อีกตัวหนึ่งครับไปช่วย Omniknight tank แล้วก็จะได้ให้แบทไรเดอร์เนี่ยตีฟรีด้านหลังนะฮะเคลียร์ช่องทั้งหมดแล้วครับตอนนี้ก็เหลือเงินสุ่มฮะโอเคได้ลูน่ามาอีกตัวหนึ่ง รอบนี้เราเจอกับดูอิดปาเถื่อนฮะแนวหน้าของเรานี่ก็ยังไม่ได้หนามากนะฮะหนึ่งดาวทั้งคู่เลยแล้วก็จะเห็นได้ว่าฝั่งเขามีสามดาวแล้วฮะขึ้นจากภาษาดูอิดนะงานช้างเลยครับแบบนี้ครับ Omniknight ตายไปแล้วฮะแลกกันไปกับบิสแบ็กของเขาตัวที่เหลือนี่ก็สองดาวล้วนทั้งนั้นเลยฮะเก็บยากหน่อยและแน่นอนครับสู้ไม่ไหวแน่ๆฮะเหลือแค่สองตัวแพ้ไปฮะ ไอเทมรอบนี้ครับ เอ่อ ผมว่าเลือกมาเป็น Desolator นี่ก็มาช่วยได้นิดหน่อยนะ มาคู่กับโทได้ อีกอย่างก็คือไม่รู้จะสุ่มหาไอเทมอะไรฮะ ตอนนี้อยากได้ไอเทมที่เน้นความเร็วในการโจมตีให้แบทไรเดอร์ซึ่งใน tier สองเนี่ยมันไม่มี ต้องไปรอ tier สามเลยฮะ แล้วเข้าสู่รอบที่เก้านี่เองฮะ เดี๋ยวจะลองสุ่มนิดนึงนะ เนื่องจากว่าพอขึ้นเลเวลต่อไปเนี่ย เราจะได้มีตัวลงฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้วิสเตอร์มาแล้วนะฮะสองดาว แต่ตัวต่อไปเนี่ยอยากลงเป็นลูน่านะฮะ เดี๋ยวลงเวลกันก่อนแล้วกันนะ และรอบนี้ก็เจอกับนักรบไร้หัวใจบีป่าเถื่อนเลเวลห้าแล้วครับส่วนฝั่งเรานี่ยังสี่อยู่ฮะตัวก็น้อยกว่านะฮะผสานของเราก็ยังไม่แข็งแรงแต่ก็ได้ผสาน healer เนี่ยฮะมาช่วยยื้อแล้วก็ได้เกราะอัศวินฮะมาช่วยลด damage นิดหน่อยเอา Desolator ให้กับ Batrider ไปฮะก็มายิงตัวเดียวกันกับ Dazzle ทำให้พอที่จะสู้ได้อยู่นะครับแล้วก็เรียบร้อยฮะตายไปสองแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่พัดกับไลแคนไลแคนยังหนึ่งดาวฮะก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวฮะเป็นพัดตัวสุดท้ายชนะไปฮะ วันนี้ฮะจะเป็นคลิปที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนั่นก็คือผสาน healer แล้วก็เดี๋ยวจะเอา Enno มา spam heal ฮะ ตัดสินใจแล้วครับว่าจะไปทาง healer full เราหยิบ Warlock มาฮะแต่ผมไม่ได้กล่าวว่าจะทำ Warlock สามดาวนะจะเอามาเติมเต็มเป็นผสาน healer ให้มัน full และ Enno รอบนี้เนี่ยมาเป็นสาย support นะฮะ heal ได้ heal ดีเลยยิ่งมีผสาน healer เนี่ย Enno ก็จะ heal แรงขึ้นด้วย และรอบนี้เนี่ยก็เจอกับนักรบไร้หัวใจบีบัตซิเกอร์ฮะวันนี้เนี่ยโชคดีหน่อยที่เราเล่น Enno แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เจอ hunter นะฮะ Enno จะแพ้ทาง Vigilant มากเลยเนื่องจากว่า Enno ใช้ skill บ่อยนะฮะแล้วก็จะตายเป็นตัวแรกๆความคิดที่เราจะ spam heal เนี่ยมันจะทำไม่ได้นะฮะแต่มาดูในเกมนี้ดีกว่าฮะว่าจะทำได้หรือไม่และอย่างที่เห็นฮะ Enno heal ทีนี่แบบว่าขึ้นมาเป็นขีดๆแบบเห็นได้ชัดน่ะไม่เหมือนตอนที่เราไม่มีภาษา healer นะและก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะ ยังไงครับ Witch Doctor ฮะสองดาวหนึ่งตัวแล้วจะมาสามดาวเลยไหมฮะ ลูน่าสองดาวแล้วจ้า เปลี่ยนแล้วฮะ damage ของเราผมคิดว่าผมจะเอาลูน่าเนี่ยเป็น damage หลักนะฮะส่วน Chaos Knight จะไม่ทำจริงๆแล้วก็ช่องเต็มด้วยนะฮะก็ต้องขายไปและ Chaos Knight เนี่ยมันไปดีกับปีศาจนะฮะผมว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เล่นปีศาจก็ไม่เล่นดีกว่า ส่วนตัวแทงฮะเราจะใช้สองตัวนี้แหละครับก็อับดอนฮะไปคู่กับเนโคได้นะฮะทำภาษาไร้หัวใจแล้วก็มี Warlock ขึ้นมาด้วยฮะเราจะเล่น Warlock Omniknight นี่ก็คิดว่าอาจจะไปคู่กับสเวนนะฮะธรรมศาสตร์มนุษย์แต่รอบนี้ฮะสู้ไม่ไหวฮะเยอะจัดฮะลูน่าเราก็ยังไม่ได้ลงนะฮะเลเวลเขาก็เยอะกว่าด้วยนะครับแล้วก็สามดาวแบบภาษาดูอีกนะแพ้ไปฮะ วันนี้เนี่ยจะสุ่มหา Batrider ดีไหมเนี่ยขาดอีกแค่ไม่กี่ตัวเองอยากสุ่มอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะลองดูนิดหน่อยถ้าเจอก็ดีถ้าไม่เจอก็ยกเลิกนะฮะ ดัสเซิลฮะดัสเซิลยังไงครับดัสเซิลฮะสุ่มกันดีกว่าฮะเผื่อเจอ Batrider โอ้โห Witch Doctor สองดาวสองตัว และ Omniknight ก็มาแล้วฮะเพราะงั้นครับเดี๋ยวไปเลเวลก่อนละกันฮะอัศวินขั้นสอง
We'll just have to cut our way through.
อย่างที่ เห็นฮะวันนี้เนี่ยจะไม่มี hunter เลยนะครับและตอนนี้เราลงลูน่าแล้ว damage เราจะมีขึ้นมาละส่วน Batrider ฮะอาจจะไม่หวังสามดาวนะฮะเนื่องจากว่า ไม่มีเวลาสุ่มจริงๆ Warlock นี่น่าจะได้สังเวยแน่ๆฮะ แล้วก็ Bloodseeker จะโตขึ้นมา ดูเหมือนว่า Chaos Knight ของเขาฮะก็จะใส่หมวก Ogre Cap นะฮะ แนวหน้านี่แตกแล้วครับ มาถึงแนวหลังแล้วฮะ ไม่มีตัวหยุดฮะ มีแต่ฮิวสู้ครับ Chaos Knight นี่ก็โตเต็มวัยแล้วฮะ และก็เรียบร้อยไปครับ Chaos Knight ไม่มีฮิวใช่ไหมแต่หนักสุดตอนนี้ฮะน่าจะแมลงเนี่ยแหละครับแมลงนี่กัดไม่หยุดเลย แล้วฝั่งเขาก็เหลือ Enno ตัวสุดท้ายฮะ Enno นี่มีความสามารถในการทำพิษนะ พิษเนี่ยมันจะลดผล heal ได้ด้วย แล้วก็ทำ damage per second ด้วยนะฮะทำให้เราเนี่ยอาจจะแพ้ทางหน่อยๆ heal ไม่ขึ้น damage ก็โดนเรื่อยๆ เกือบแพ้ไปฮะ อ่ะมา item ฮะเดี๋ยวเอาเป็น Hand of Midas แล้วกันนะฮะให้กับลูน่า มาอีกตัวนะฮะลูน่าแล้ว Witch Doctor นี่ก็ยังไงนะฮะเนี่ยใกล้จะสามดาวแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ยังไม่ได้ลงเลย แล้วรอบนี้เราก็เจอกับกำยำมังกรฮะสแนปไฟสามดาวแล้วครับโอ้โหแนวหน้าของเรานี่ยังเปราะบางอยู่เลยฮะยังไม่สองดาวสักตัวนะฮะแล้วก็เก็บ Bristleback ของเขาตายไปฮะหนึ่งตัวแลกกันไปกับสองตัวแนวหน้าของเราฮะตอนนี้ก็มีดัสเซลฮะรับ damage หนักหน่วงมากเลยฮะ Enno ก็อยู่ไกลฮิวไม่ถึงฮะรอบนี้ก็แพ้ไปฮะ แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันต่อฮะผมเห็นแวว Witch Doctor สามดาวมากเลยฮะดัสเซลสองดาวแล้วตอนนี้ไปกันต่อฮะอันนะแนวหน้าฮะสองดาวสองตัวเลยโอเคฮะมีแววมีแววไปกันต่ออีกหน่อยไม่มาแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะสายโลภฮะวันนี้ รอบนี้เจอกับ Bloodseeker ฮะมี Warlock ผมว่านี่น่าจะสู้ไม่ไหวนะและไม่มีตัวหยุดเลย Bloodseeker เขาก็ใส่มาถึงสองตัวนะฮะด้านหน้านี้ก็มีเป็น Warlock ฮะสังเวยไปเรียบร้อยแล้ว Bloodseeker ทั้งสองนี่โตขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะหยุดไม่ได้ฮะลุมตีลูน่าอยู่เอ้าโหดูสิฮะโอมนี่ไนท์ฮิลทีนี่หายหมดเลยบิดออฟเพนนี่ตัวใหญ่ขึ้นมามากเลยนะฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยไปครับแล้วฝั่งเขาก็ใส่มาเป็นอโนสาย sup นะฮะก็มา spam heal เหมือนกัน damage ก็ไม่มีฮะรอบนี้เราก็ชนะไปฮะ ดัสเซลฮะยังไงครับดัสเซลนี่ก็ใกล้จะสามดาวเหมือนกันนะฮะขาดอีกไม่กี่ตัว ไปครับสุ่มกันต่อฮะลูน่านี่ก็มาอีกตัวนะฮะจริงๆเนี่ยผมสุ่มหา Witch Doctor นะฮะ Witch Doctor นี่ใกล้จะสามดาวผมจะเอาให้สามดาวเลยแล้วก็เป็นตัวสามดาวที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะฮะ แล้วในรอบนี้ฮะเจอกับนักรบเหี้ยมโหดฮะมีไร้หัวใจดูเหมือนว่าเขาจะใส่มาเป็นหมวกเหี้ยมโหดนะฮะเพราะว่าไม่มีตัวเหี้ยมโหดนอกจาก Lifestealer เลยแต่ก็จะเน้นไปทางป่าเถื่อนแทนหรือเปล่าโอมนีไนฮะโดนโยนมาด้านหลังครับลูน่าก็โดน hook ไปตรงกลางฮะแล้วโอมนีไนก็ heal ลูน่าฮะ damage ค่อนข้างดีนะเนื่องจากว่ามีภาษา healer ก็จะ heal แรงขึ้นฮะ damage ก็แรงขึ้นเช่นกันแล้วก็เป็นฝั่งเราฮะที่ยื้อได้นานกว่านะฮะรอบนี้ก็เลยชนะไป อาบาดอนมาอีกตัวฮะเดี๋ยวลากลงมาไว้ข้างล่างนี่ก่อนแล้วกันแล้วมาสุ่มกันฮะโอ้โหลูน่าสองดาวสองตัวแล้วนะฮะในช่วงเลเวลนี้ก็จะเจอตัวสองบาทง่ายหน่อยและ Warlock ครับขายไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาหากัน รอบนี้เจอกับกำยำมังกรฮะเลเวลห้าเท่ากันนะฮะก็ไม่ต่างกันมากฝั่งเขาก็คงจะสุ่มเหมือนกันนะฮะก็ดีหน่อยเดี๋ยวหน้าตอนนี้เราแข็งขึ้นแล้วนะฮะก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้นอีกนิดหนึ่งไหนยังจะมี Enno ฮัส spam heal ครับแล้วฝ่ายของสไฟตอนนี้ก็มาแล้วฮะดูเหมือนว่าจะโดน burn กันไปเต็มไปหมดเลยแต่ก็ได้รับผล heal ของแดซเซลแล้วก็โอมนี้นายฮะเด้งเลือดขึ้นมารอบนี้ชนะไปฮะ นี่ก็คือทีม spam heal ที่ใช้ Enno นะฮะใช้ได้เลยแหละและเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวกันต่อฮะเอาให้มันสามดาวครับตอนนี้เราก็ได้มาเป็น Silver Edge ฮะแต่ผมอยากหา item เป็นแมสเน็ตอะจะมีไหมนะโอ้โหไม่มีฮะกะว่าจะเอามาให้ลูน่านะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะ fail ไปมาเป็น Blade Mail ฮะซึ่ง Blade Mail นี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะอยู่กับทีม heal ด้วยใช้ได้เลยแหละและแบทไรเดอร์ฮะอีกตัวเดียวครับสุ่มกันต่อโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยยังไงดีฮะอาบาดอนครับข้ามไปก่อนฮะส่วนอีกตัวหนึ่งดัสเซลแล้วกันลูน่านี่ก็ใกล้จะสามดาวนะฮะวันนี้นี่แบบว่าอิ่มเอมมากเลยสุ่มหาเจอตัวบ่อยมาก และคือโดนแก้ทางแล้วฮะตอนนี้โดนเป็น Assassin Void Assassin นี่ห้าตัวแล้วนะครับแล้วก็มีผสานวอยด้วยก่อนไนของเราฮะน่าจะเอาไม่อยู่แต่จะฮิวขึ้นทันหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะและดูด้านหลังครับโดนล้วงกันแบบตายแล้วฮะลูน่าไม่รอดครับรอบนี้แพ้ไปฮะแย่แล้วฮะ และที่สำคัญคือผสาน Assassin เนี่ยมันจะมีความสามารถในการลดผล heal ด้วยนะฮะก็คือถ้า Assassin เนี่ยโจมตีติด critical ขั้นหนึ่งเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ heal ไม่ขึ้นเป็นระยะเวลาสามวิและถ้าเป็น full เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะน่าจะแพ้ทางสุดๆครับแต่ตอนนี้ฮะเราก็ต้องขอสามดาวกันหน่อยนะโอ้โหลูน่าอีกตัวโอมนี้ไนท์ข้ามไปก่อนบาแล้วฮะลูน่าสามดาวเอาละครับเกมจะเปลี่ยนไหมฮะตอนนี้ดัสเซลก็จะมาอีกตัวนึงฮะผมพยายามหา Witch Doctor เท่านั้นเองนะฮะแต่ตัวพวกนี้มากันเต็มไปหมดเลยก็เรียกได้ว่ากำไรสุดๆอะ และรอบนี้ก็เจอกับนักรบป่าเถื่อนฮะก็มีหมวกเข้มโหดป่าเถื่อนตอนนี้เขาขั้นสองแล้วนะฮะไลแคนก็สองดาวฮะถ้าเน้นความเร็วหน่อยก็จะตีแรงมากๆเลยจะมีไทนี่ฮะคอยป่วนฮะโยนไปโยนมาและลูน่าก็ใช้ skill รอบตัวไปแล้วครับเรียบร้อยไปฮะทั้ง damage ทั้ง stun และก็รอบตัวฮะโอ้โหเรียกได้ว่าพลิกเกมเลยตอนนี้ลูน่าสามดาว และเดี๋ยวเราจะสุ่มหาดัสเซลกันต่อฮะ Witch Doctor ก็ยังไม่สามดาวแบทไรเดอร์ก็ใกล้จะสามดาวฮะวันนี้อยู่กันกับไนท์สายโลภฮะ สามดาวตัวที่สองครับมามามาไปกันต่อฮะมันต้องมีตัวที่สามตัวที่สี่แล้วตอนนี้ฮะโอ้โห อิ่มเอมฮะอิ่มเอม ยังทั้งหมดเนี่ยที่เราสุ่มทั้งหมดเนี่ยเราต้องการหา Witch Doctor เท่านั้นเองนะฮะแต่ตัวพวกนี้ไม่ได้ต้องการหาเลยมันก็มาเองเรียกได้ว่าโคตรผลพลอยได้เลยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะแห้งแล้วนะครับอีกสองตัวเอง Witch Doctor ผมยังไม่จบนะฮะผมจะไปกันต่อเอาให้ได้ Witch Doctor สามดาวและรอบนี้ก็เจอกับ Assassin Void ฮะมาดูกันครับว่าจะสู้ได้ไหมฮะโดนแก้ทางแล้วครับตอนนี้ฮะโอ้โหลูน่า skill รอบตัวไป Assassin นี่ตายหมดเลยลูน่าสามดาวนี้เรียกได้ว่ามาแก้ทาง Assassin ได้เลยนะฮะเนี่ยและก็เรียบร้อยไปฮะก่อนหน้านี้เราแพ้ยับตอนนี้เราชนะแล้วฮะ สำหรับตัวสามดาวนะครับ Batrider ตอนนี้ก็คือเมื่อยิงไปจะมีสถานะไฟห้าวิฮะส่วน Dazzle จะมีความสามารถก็คือทำให้เพื่อนรอบๆตัวเองเนี่ยเป็นอมตะห้าวิฮะหลังจากตายเมื่อกี้ฮะผมเอา Batrider วางไกลไปหน่อยรอบนี้ก็เลยปรับมาอยู่ด้านหลังลูน่าฮะซึ่งมันเป็นระยะรอบตัวนะอยู่เฉียงๆกับ Dazzle หนึ่งช่องฮะก็ยังได้รับผลอมตะนะฮะส่วนลูน่าสามดาวฮะอย่างที่ทราบกันดีฮะมันจะมี skill ใหม่โผล่ขึ้นมา damage เป็นเวทมนต์นะฮะแล้วก็ทำ damage ในระยะสองช่องรอบตัวนะฮะผมก็เลยเอาลูน่ามาไว้ตรงกลางซึ่งจะได้กำไรมากที่สุดฮะตอนนี้ฮะ Warlock ก็สองดาวแล้วแล้ว Witch Doctor ฮะอีกแค่ตัวเดียวครับผมต้องการอีกแค่ตัวเดียวก่อนจะขึ้นเลเวลฮะโอ้โหไม่เจออ่ะไม่เป็นไรฮะดองเวลกันต่อครับเราจะสุ่มหากันต่อ และในรอบนี้ก็เจอกับ Bloodseeker ฮะมีภาษาเทียมโหดฮะนักรบและก็มีป่าเถื่อนด้วยนะครับเนี่ยและดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวสังเวยฮะอาจจะสังเวยเป็น Bloodseeker หรือเปล่าฮะแล้วก็มี Ogre Magi มาแบกแทนนะซึ่งเขามีภาษาป่าเถื่อนด้วยฮะลูน่าของเรานี่ก็ยังไม่ skill รอบตัวฮะและก็มาแล้วครับเรียบร้อยไปฮะชนะไป แน่นอนครับลูน่าฮะมันต้องคู่กับความเร็วฮะไปครับ Moon Shard ครับ ส่วน Batrider ฮะก็เอา Hand of Midas ไปแทนนะ Desolator นี่ก็ให้โทรตัวอื่นไปตอนนี้ฮะ item เหลือฮะอยากจะลง Witch Doctor เหลือเกินนะฮะมาสามดาวหน่อยได้ไหมสุ่มกันหน่อยครับโอ้เย่มาแล้วฮะสามดาวครับ Witch Doctor ไปกันเลยดีกว่าฮะไม่ต้องรอ รอบนี้เจอกับนักรบไร้หัวใจฮะมี Healer สำหรับ Witch Doctor สามดาวนะฮะก็จะมี skill ที่โยนกระโหลกครับเพิ่มสถานะพิเศษก็คือทำ damage เป็นวินาทีด้วยและก็ทำ debuff ให้ตัวนั้นๆเนี่ยโดน damage ทุกอย่างแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเรียกได้ว่าโคตรดีเลยทำให้ลูน่าเนี่ยตีแรงขึ้นเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า debuff ของ Witch Doctor และรอบนี้เขาก็มีสามดาวเป็น Tiny ฮะกดลงยากหน่อยแต่เราก็มี spam heal นะดูเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะสแปมไม่ทันเยอะจัดนะฮะอาจเป็นเพราะว่าฝั่งเขาเลเวลแปดด้วยฮะห่างกันถึงสองตัวแล้วก็แพ้ไปครับไม่ไหวฮะ นี่ขนาดลงเลเวลตามแล้วนะฮะเนี่ยแต่เดี๋ยวต้องตามมากกว่านี้ฮะตอนนี้ก็เลยไม่มีเวลาสุ่มแล้วฮะ แล้วยังไงกันล่ะครับเนี่ยอาบาดอนฮะมายั่วอีกแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่สุ่มไม่สุ่ม และรอบนี้ก็เจอกับ Assassin Void ฮะ Assassin ของเขาน่าจะเป็น full โอ้โหอาบาดอนอีกแค่สองตัวมายั่วจังเลยนะฮะตอนนี้ก็มาดูในเกมกันดีกว่าฮะจะสู้ได้ไหมครับและก็เรียบร้อยไปฮะ skill รอบตัว Assassin โดดเข้ามาตายหมดฮะชนะไป บอกเลยว่าทีมของผมตอนนี้ฮะน่าจะแพ้ทาง Hunter ฮะซึ่งไม่มีในเกมนี้ที่เราแพ้ทางนะก็เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปถึงตัว Hunter ได้นะฮะ Hunter เนี่ยจะยิงฟรีด้านหลังและ skill ลูน่าเนี่ยทำงานแค่รอบตัวด้านหน้า Hunter จะยิงฟรีฮะแล้วเราจะแพ้ยิ่งเจอ Hunter วอย Hunter จอกรอเนี่ยโอ้โหก็อัศวินเอาไม่อยู่ฮะ และตัวต่อไปครับมันจะมีสองทางเลือกนะคือไม่ไปทาง full Troll ก็จะไปทาง Warlock Warlock เราสองดาวพร้อมแล้วนะฮะอาจจะไปทาง Warlock นี่แหละและ full Troll ฮะอาจจะตามมาที่หลัง
Our victory is at hand.
และรอบนี้ก็เจอกับ Bloodseeker ฮะ Bloodseeker ที่ถ้าโดน stun ของลูน่าฮะผมว่าก็เอาอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า skill รอบตัวของลูน่าฮะมันจะมี mini stun ด้วยแต่ยังจะติดตัวม่วงของ Witch Doctor อีกนะฮะทำให้โดน damage แรงขึ้นและก็มาแล้วครับโดนกันไปพึบพับเลยเรียบร้อยครับชนะไป แล้วเดี๋ยวในรอบที่ยี่สิบสี่นี่เองฮะเราจะเร่งเวลไปที่เจ็ดเลยแล้วกันนะฮะค่อนข้างหิว ไม่ใช่อะไรครับแต้มเราเหลือน้อยแล้วฮะตอนนี้สามสิบหกแล้วฮะมันแพ้ได้อีกไม่เยอะเดี๋ยวท้ายเกมฮะถ้าเขาเนี่ยแก้ทางเราได้เราจะได้ใช้แต้มตรงนี้ฮะเปลี่ยนเป็นโอกาสในการต่อสู้ส่วนคืนบ้างนะฮะ มาดูกันครับว่ากำยำเนี่ยเราจะเอาอยู่ไหมฮะกำยำนี่ก็ดูเหมือนว่าโอ้โหสามดาวสองตัวและเลือดของเขานี่ก็เยอะฮะเราไม่ทำวอยฮะจะสู้ได้หรือไม่นะฮะและดูเหมือนว่าไฟของสแนปไฟดีทำพิษมากๆเลยนะครับ หายไปกันพึบพับเลยแต่ก็ได้แต่เศร้าสามดาวฮะช่วยยื้อชีวิตห้าวินาทีสุดท้ายครับเลยมีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูได้บ้างนิดหน่อยนะอ่ะดูเหมือนว่าจะมีโอกาสชนะด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห เอาอยู่ฮะเอาอยู่เจอกับกำยำครับเกือบแพ้ไปเหมือนกันไม่รู้ว่า late game ไหวไหมนะ และไหนล่ะคาเดนเบดตอนอยากได้นี่ไม่โผล่มานะฮะตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรเลยอ่ะโอ้โหเอานี่แล้วกันนะหน้ากากดูดเลือดฮะกระจายออร่าเด้งเลือดไปแล้วเรามีภาษา healer นะฮะทุกอย่างที่เกี่ยวกับ heal เนี่ยคือเด้งแรงหมดเลยหน้ากากอันนี้ฮะเรียกได้ว่าหยิบมาคุ้มเลยนะฮะยิ่งลูน่าเนี่ยตีเร็วด้วยดูดเลือดเรื่อยๆเลย และรอบนี้ก็เจอกับ Bloodseeker ฮะที่แผ่นนี้ฮะเอามาคู่กับ Assassin Bloodseeker จะมีโอกาสตีติด critical ด้วยนะฮะแต่มีเงื่อนไขก็คือ Bloodseeker ต้องสามดาวนะครับแล้วมาลุมกันแบบนี้ฮะเดี๋ยวรอดู skill ลูน่าครับเรียบร้อยไปฮะ Assassin ไม่น่าจะรอดครับแต่ Bloodseeker ฮะอยู่นอกกรอบครับอ้าวตายไปแล้วชนะไปแล้วกำจัดไปแล้ว รอบนี้ฮะเจอกับ Druid Troll มีป่าเถื่อนและก็ Summoner ฮะป่าเถื่อนขั้นสองนะครับ Troll ขั้นหนึ่งแล้วก็ Druid แบบ full ฮะลงมาสี่ตัววางตัวกันแบบค่อนข้างกระจายฮะทำให้ลูน่าเนี่ยตีโดนแบบยากหน่อยแต่เราก็มีภาษา healer ฮะคอยยื้อครับแล้วก็มาแล้วฮะ skill ของลูน่าฮะโดนกันไปไม่เท่าไหร่แถวหน้าฮะตายไปหมดครับทั้งหมีทั้งแม็กนัทและก็บิตเทิลแบ็คฮะ Golem ตอนนี้ก็ลงมาครับเรียกได้ว่าลงมา stun หมดเลยแต่ก็น่าจะชนะไปได้นะฮะเรา spam heal รอบนี้เราก็เจอกับที่หนึ่งของห้องนะฮะเรียบร้อยครับชนะไปสี่ทีมสุดท้ายแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยเราเป็นที่หนึ่งแทนแล้วนะครับ เอ่อผมว่าไปแปดเลยดีกว่าฮะพอดูดูแล้วชาวบ้านเขาแปดกันหมดแล้วฮะเรายังเจ็ดอยู่เลยไม่อยากเสียแต้มเท่าไหร่ฮะเสียตังค์ดีกว่า แล้วก็เพิ่งมาฮะภาษา Warlock ก่อนหน้านี้บอกว่าจะทำ Warlock ก่อน แต่อยากเล่นโทก่อนนะฮะค่อนข้างหิว <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอ Necro ฮะ แล้วรอบนี้ก็เจอกับกำยำมังกรฮะผมกลัวมากเลยฮะกลัวจะกดไม่ลงนะฮะกำยำของเขาน่าจะถึกขึ้นแล้วโอ้โหเห็นเลือดแล้วแบบสามดาวสามตัวแล้วด้วยแล้วก็มาฮะ skill ลูน่าครับดูเหมือนว่าจะเจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยฮะไฟสไฟนี้ก็มาแบบเต็มๆฮะโดนกันไปทุกคนฮะฮิวก็แทบไม่ทันครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลูน่าฮะเด้งเลือดครับลูน่าฮะเด้งเลือดทันไหมฮะอีกนิดเดียวฮะใกล้จะตายแล้วครับแล้วฝั่งเขาก็หายไปเยอะแล้วฮะตอนนี้เหลือ Beastmaster ตัวสุดท้ายโอ้โหชนะไปครับกำยำไม่ต้องลุ้นแล้วฮะเก็บไปแล้ว สามทีมสุดท้ายที่เหลือนะฮะก็จะเป็น Summoner กับทีม Bloodseeker ฮะที่น่าจะไปทาง full เหี้ยมโหดนะฮะซึ่งก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับเรา มาครับมาลองดูฮะ Bloodseeker ฮะถ้าเขาเจาะมาไม่ถึงตรงกลางหรือตัวลูน่าเนี่ยฝั่งเราก็น่าจะเอาอยู่นะฮะและดูเหมือนว่าสามดาวของเขาจะเป็น Lifestealer ฮะลูน่าของเราก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับ Bloodseeker นี่ก็ไม่น่าใช่ปัญหาฮะและก็เรียบร้อยครับ skill รอบตัวไปโดนกันไปพึบพับตัวม่วงนี่ก็จะโดนแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะและงานงอกแล้วฮะ Bloodseeker ไม่มีตัวหยุดฮะกะโหลกของ Witch Doctor ฮะ stun ได้หรือเปล่าเอ่ยเรียบร้อยฮะ stun ไปแล้วตัวม่วงไปแล้วโดนแรงขึ้นแล้วและก็ชนะไปแล้วฮะ เหลือทีมสุดท้ายฮะเป็นทีม Summoner ฮะ full Druid แล้วก็มีป่าเถื่อนขั้นสอง สามดาวของเขานี่ก็พึบพับนะฮะไม่ใช่อะไรที่สู้ง่ายเหมือนกันนะสามดาวเยอะฮะอ่ะ item รอบนี้มาฮะบัตรโทนนี่เอามาไม่รู้จะให้ใครฮะผมอยากให้ลูน่าใส่ Moon Shard ดีกว่านะฮะเน้นตีเร็วไปและ item ออกมาผมว่าเอานี่แล้วกันนะ Heart ครับมาเด้งเลือดนะฮะแล้วก็มีภาษา Healer จะเด้งแรงขึ้นหรือเปล่าฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะซึ่งก็จะหยิบมาให้ตัวที่ใกล้จะสามดาวอย่าง Chaos Knight เนี่ยฮะเอ้ยอาบาดอนอาบาดอน ก็ช่วยให้ด้านหน้าฮะยืนได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งและลูน่าก็จะยิงฟรีและตัวของเขาฮะไปไว้หลังกันหมดเลยฮะ skill นี่จะโดนหรือเปล่าฮะดูเหมือนว่าก็โดนอยู่นิดหน่อยนะอย่างน้อยฮะก็โดนแนวหน้าครับและดูสามดาวฮะบานเบอะเลยฮะเอาง่ายๆฮะภาษาดูอีดีสามดาวทุกตัวฮะสี่ตัวและ Shadow Shaman ครับสามดาวเช่นกันนะฮะตอนนี้ Golem ก็ลงมาอีกด้านหลังนะฮะลูน่าของเรานี่เริ่มโดนโจมตีแล้วฮะแนวหน้าหายไปหมดแล้วครับผมดีไนนี่ก็ใกล้จะตายแล้วฮะลูน่าของเราก็จะเป็นลายต่อไปเราไปตอนนี้ฮะต้องหวังพึ่ง Batrider ฮะแล้วก็ skill ของ Witch Doctor ฮะทำ debuff ไปแล้วก็ชนะได้ฮะ เขาขึ้นเลยว่าเก้าแล้วฮะตอนนี้ผมต้องตามแล้วครับเมื่อกี้ชนะได้แบบดูเหมือนจะไม่ขาดนะเพราะว่า skill ลูน่าฮะเข้าไปไม่ถึงตัวด้านหลังเลยแล้วเดี๋ยวเราเอา Tidehunter ฮะมาดองไว้ก่อนโอ้โหเอานี่ดีกว่าฮะ Disruptor ฮะมาแก้ทาง Summoner ได้ดีมากเลยอ้าว Necro มาฮะเดี๋ยวไปนี่ก่อนแล้วกันนะ full Healer ฮะแล้วเดี๋ยวเราจะจบด้วย Disruptor ฮะเป็นผสาน Warlock ขั้นสอง ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือไม่นะฮะ โอ้โห ดูเหมือนว่าเขาจะมีภาษามนุษย์นั่นก็คือ Keeper of the Light ฮะ แล้วมาลงครั้งนี้ฮะ ไม่ใช่หนึ่งดาวนะ สองดาวเลยด้วยนะฮะ ล้วงไปไม่ถึงอีกอะตัวไหนยิงฟรีฮะ เราก็แพ้ทางเนี่ยฮะ skill ลูน่าฮะ เข้าไปไม่ถึงครับ แล้วก็โดนฉีดมาแล้ว แนวหน้าของเราเนี่ยไม่รอดแล้วฮะ มาถึงตัวลูน่าแล้วฮะ และโซเลมก็ลงมา ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้นะ เนื่องจากว่าเขาวางตัวกระจายด้วยนะฮะ แล้วก็ล้วงไปไม่ถึงด้วยนะครับเดวเตอร์นี่สามดาวฮะ โอ้โหกดลงโคตรยากเลยความหวังตอนนี้อยู่ที่แบทไรเดอร์ฮะ ซึ่งก็น่าจะฆ่าได้แค่เทียนเฟกเตอร์ฮะ แล้วก็แพ้ไปครับ แพ้ไปไม่เยอะมากนะฮะ แต่เดี๋ยวต้องรอลงเป็น Disruptor ฮะ เป็นตัวสุดท้าย เอามาหยุดการ summon ลูก แล้วก็การยิง skill ของ Keeper นะฮะ แต่ตังตอนนี้ฮะ ไม่พอลงเลเวลฮะ Full Healer นี่เราก็อยากเล่นอยู่นะ มัน heal ได้ค่อนข้างดีมากเลยฮะ โอ้โหอับบาดอนฮะ อีกตัวเดียวเท่านั้นเองครับ อ่ะ ขายไปตัวที่ไม่น่าจะขึ้น แล้วผมว่ามาจัดตัวกันหน่อยดีกว่าฮะ อ่า เอาให้ดัสเซลอยู่ตรงกลางครับ รอบๆดัสเซลนี่ใครตายปุ๊บ มันจะมีระยะเวลาอีก ห้า วินะฮะ มาดูกันว่าจะได้เลือกไหม ยังคงเดิมฮะทีมเขาแบ่งออกเป็น สองฝั่งนะ แล้วก็กระจายตัวทำให้ลูน่าเนี่ย skill ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ไลแคนฮะกับแม็กนัทอยู่ฝั่งซ้ายฮะ น่าจะโดน skill ของลูน่าไป และก็มาแล้วครับ เรียบร้อยฮะ โดนไปทั้ง สองตัวคีเปอร์ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ฮะ แต่ไม่มีผสานเวทฮะ ยิงได้ไม่แรงเท่าไหร่ แล้วก็มีเกราะป้องกันเป็นผสานในนะ กันเวทได้นิดหน่อย แล้วในรอบนี้ฮะดูเหมือนว่าจะดูดีกว่ารอบที่แล้วนะ แต่ลูน่าเนี่ยก็ยังโดนตบตายไปอยู่ดีฮะ มีระยะเวลาอีกห้าวิก่อนตาย เอ้าไม่สิ ก่อนตายฮะโดนปิดโบนัสติดตัวไปฮะ สถานะอมตะเลยไม่ทำงานเลยครับสำหรับลูน่าอ่ะตอนนี้ฮะฝั่งขวาเคลียร์ฝั่งซ้ายก็เนเจอร์พอเฟตตัวสุดท้ายครับแบทไรเดอร์ของเราก็แบกไปวิจ็อกเตอร์ก็ปากกะโหลกฮะทำ stun ไปอาร์เดซิตก็ไม่น่าจะรอดครับชนะไปฮะ ตั้งแต่มีผสาน healer เข้ามาเนี่ยฮะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเล่นทีม Full Healer แล้วก็เล่นเป็น spam heal โดยใช้ Enno นะฮะมาเป็นตัวสแปม แล้วก็โชคดีหน่อยฮะที่ในเกมนี้เนี่ยไม่มี Hunter ไม่งั้นฮะ Enno ตายก่อนแน่เลยฮะ Enno เป็นตัวที่ใช้ skill บ่อย ยิ่งโดน Vigilance ยิ่งโดน Hunter ฮะตายแน่ๆครับอ่ะแล้ววันนี้ฮะก็อยู่กันกับทีม Full Healer นะฮะกะว่าจะจบด้วย Warlock ขั้นสองนะสวยๆฮะโอ้โหไม่ทันตังหมดซะก่อนนะฮะแล้วบอกเลยว่าสามดาวลูน่าฮะมาพลิกเกมจริงๆถ้าเกมนี้เนี่ยลูน่าไม่สามดาว Witch Doctor ไม่สามดาวไม่มีเอฟเฟกต์พวกเนี้ยฮะผมว่าอาจจะเล่นยากครับไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้เลยต้องขอบคุณนะฮะทีมงานที่อัพเอฟเฟกต์สามดาวเข้ามาทำให้เกมเนี่ยน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะฮะอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านฮะที่เข้ามารับชมฮะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะเป็นผู้ที่กดสมัครสมาชิกนะฮะทุกๆท่านฮะก็มีส่วนร่วมทำให้ช่องช่วงนี้ฮะเติบโตขึ้นแล้วเจอกันในคลิปต่อไปฮะสวัสดีครับ